ละครซิมเรื่องเมื่อแฟนผมเป็นแมวตอนที่สิบ จากความเดิมตอนที่แล้วฮายาโตะเคยพบกับนามิมาก่อน ตอนที่หญิงสาวเสียใจเรื่องความรัก และไปเมาไม้ไม่ได้สติอยู่ที่ร้านเหล้าฮายาโตะสงสารและอยู่เป็นเพื่อน งั้นนายชอบนามิหรือเปล่า ฮายาโตะตัดสินใจถามออกไป จนทาเครุถึงกับอึ้ง แต่ก็รวบรวมความกล้าทั้งหมด ใช่ ฉันชอบนามิ แล้วซาโตริล่ะ ซาโตริไม่มีวันชอบฉันนายก็รู้ ก็ได้ ฉันก็ชอบนามิ ว่าไงนะ ครั้งนี้เรามาแข่งกันแบบแฟร์ๆ จะไม่มีการเสียสละให้กันเพราะพี่น้องเด็ดขาด และถ้านามิเลือกใคร คนนั้นก็ต้องยอมถอยแบบลูกผู้ชาย ตกลงไหม ตกลง และไม่ว่านามิจะเลือกใคร เราจะเป็นพี่น้องกันเหมือนเดิม ตกลงไอ้น้องชาย ครั้งนี้ฉันไม่ใช่ทาเครุคนก่อนแล้วนะ ฉันชอบนามิจริงๆ ฉันเห็นที่นายยอมเปลี่ยนลุคตัวเองแล้วล่ะ แต่ครั้งนี้ฉันก็ไม่ถอยเหมือนกัน สองหนุ่มมองตากันจนแทบจะเกิดประกายไฟปลาบปลาบอยู่แล้ว meaow นามิเดินมาหาทั้งสองคน อย่างคนไม่รู้อีโหน่อีเหน่ว่ากำลังเกิดศึกแย่งตัวเธอกันอยู่ นามิ ฉันซื้อซาซิมิมาให้เธอนะ นามิ แต่ผมทำปลาย่างไม่ปรุงรสให้คุณแล้วนะ แต่นามิก็ชอบซาซิมินะทาเครุ นามิก็ชอบปลาย่างเหมือนกัน เออ พวกนายใจเย็นๆนะ ผีเข้ากันหรือไงถึงได้มาแย่งเอาใจฉันเนี่ย นามิจะเลือกกินของใคร
นามิจะเลือกกินของใคร
ทั้งทาเครุและฮายาโตะแทบจะพูดขึ้นมาพร้อมๆกัน ลงท้ายแมวนามิเลยต้องกินมันทั้งสองจานอย่างเลี่ยงไม่ได้ เฮ้อกรรมอะไรของแมวเนี่ย นามิ การเป็นแมวมันคงลำบากมากใช่ไหม ฉันรู้ว่าเธอคงไม่ชอบใจแน่ ก็ใช่นะสิ แต่ผมก็แอบดีใจนะ เพราะถ้านามิไม่ได้เป็นแมว ผมก็คงไม่ได้เจอคุณ เดี๋ยวก่อนนะ ฉันว่าพวกนายสองคนจะแปลกๆละ หรือว่าพวกนายจะชอบฉัน ไม่หรอกมั้ง พวกนี้ก็ไม่รู้สักหน่อยว่าฉันถูกสาปให้ต้องตามหาเนื้อคู่ แต่ถ้าเป็นอย่างนั้นจริง แล้วใครกันล่ะเป็นเนื้อคู่ของฉัน คิดอะไรอยู่นามิ พูดเหมือนนายจะฟังนามิออกอย่างนั้นแหละ นี่อย่าหาเรื่องกันสิฮายาโตะ ฉันแค่พูดความจริง สงครามชิงนางก็ปะทุขึ้นมาอีกรอบ จนนามิอยากจะเอาตัวอ้วนๆของตัวเองไปจากตรงนี้จริงๆ นามิก่อนคืนพระจันทร์เต็มดวงอีกครั้ง เราไปเที่ยวสกีกันนะ ดีเลย ทาเครุ ฉันก็อยากไปเล่นสกีเหมือนกัน ฉันไม่ได้ชวนนาย จะให้นายไปกับนามิสองคนนี่ยังไง มันดูไม่ดี พอฮายาโตะยกเอาเรื่องนี้ขึ้นมาพูด ทาเครุก็เถียงไม่ออก เขาลืมไปจริงๆว่านามิก็ยังเป็นผู้หญิง แค่มาอยู่ในร่างแมวเท่านั้น แล้วนายว่างหรือไง วันหยุดยาวฉันยังเหลือ ตามใจ นี่นี่พวกนายถามฉันก่อนไหมล่ะว่าอยากไปไหม พวกผู้ชายเผด็จการ แต่สกีเหรอ ก็น่าสนุกดีเหมือนกันนะ ติดอยู่ในร่างแมวมาเกือบเดือนแล้ว จนฉันรู้สึกว่าตัวเองจะเป็นแมวจริงๆเขาสักวัน อีกอย่าง ถึงฉันจะแปลงร่างเป็นมนุษย์ได้ก็แค่แป๊บเดียวเท่านั้น ถ้าเกิดแม่ต้องมารู้ว่าฉันต้องคำสาปแบบนี้ แม่คงยิ่งเป็นห่วงแน่ๆ ไม่ได้ไม่ได้ ฉันจะกลับไปหาแม่ในสภาพนี้ไม่ได้ นามิบ่นออกมายืดยาว แต่ฮายาโตะกับทาเครุก็ฟังไม่รู้เรื่อง ว่าแต่เราควรจะถามนามิก่อนไหม นั่นสิ แหมเพิ่งจะนึกกันได้นี่ยะ ฮายาโตะรีบไปเอากระดาษมาเขียนช้อยให้นามิเลือก วันที่ไปสกีก็มาถึง ครั้งนี้ฮายาโตะเลือกที่จะขับรถไปเอง สกีรีสอร์ทที่ทาเครุพาทุกคนมา สร้างความตื่นตาตื่นใจให้แมวนามิมาก นี่ก็นานเหมือนกันที่เธอไม่ได้มาสกี ชอบไหมนามิ แทนเพนอ่ะให้นามิ ขนมไทยากิ ว้าว ฉันไม่ได้กินนานมากเลย ขอบใจนะฮายาโตะ นามิคาบมากินอย่างดีใจ ดูท่านามิจะชอบนะทาเครุ ฮายาโตะบอกทาเครุอย่างเป็นต่อ จนทาเครุแอบหน้าบึ้ง พี่ฮายาโตะ พี่ทาเครุ มารุจัง อยู่กันครบเลย เสียงหวานแหววของใครคนหนึ่ง ทำให้ทั้งสองคนและหนึ่งแมวหันไปมอง ก็เห็นซาโตริกำลังวิ่งมาทางที่พวกเขายืนอยู่ ซาโตริ ใช่ค่ะเซอร์ไพรส์ นายเล่นแบบนี้เลยเหรอทาเครุ ฮายาโตะกระซิบกระซาบใส่หูน้องชาย ช่วยไม่ได้ก็ซาโตริเขาอยากจะมาด้วย ร้ายไม่เบานะแก ทั้งสองจบบทสนทนาเมื่อซาโตริเข้ามากอดแขนฮายาโตะ ที่นี่สวยมากเลยค่ะ ซาโตริไม่ได้มาสกีนานมากแล้ว ดีใจจัง อุ๊ย คาเฟ่ตรงนั้นสวยจังเลยค่ะ เราไปดูกันไหมคะพี่ฮายาโตะ ฮายาโตะพาซาโตริไปเถอะ เดี๋ยวฉันพามารุจังไปพักผ่อนเอง ดูท่าขนพองๆเนี่ยจะไม่ค่อยอุ่นเท่าไหร่ สั่นใหญ่เชียว จริงเหรอทาเครุ เดี๋ยวฉัน ไม่ต้องห่วง ฉันดูแลได้ ทาเครุตัดบทก่อนจะพาแมวนามิไป ทำเอาฮายาโตะถึงกับทำหน้าแปลกๆ ดูท่าทาเครุจะชอบมารุจังมากๆเลยนะคะ พี่ก็ชอบมารุจัง พี่ฮายาโตะนั่นแหละคะ แต่พี่ฮายาโตะไม่ชอบแมวนี่คะ ก็ตอนนี้ชอบแล้ว ฮายาโตะบอกซาโตริก่อนจะเดินหนีไปอีกทาง เดี๋ยวก่อนสิพี่ฮายาโตะรอซาโตริด้วย ซาโตริวิ่งตามฮายาโตะไป โดยไม่รู้ว่าฮายาโตะหงุดหงิดเรื่องอะไรอยู่ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนที่สิบ ศึกชิงนางได้เปิดศึกสายเลือดขึ้นแล้วทุกคน คราวนี้จากผู้ชายหนิ่มๆเรียบร้อยอย่างทาเครุทำไมถึงดุดันขึ้นมาได้นะ ความรักเนี่ยไม่มีใครยอมใครจริงๆ ไหนจะซาโตริที่มาป่วนอีก จะเป็นยังไงต้องติดตามตอนต่อไปนะคะ
กด subscribe ตรงนี้และกดกระดิ่งให้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดตอนต่อๆไปจ้า